ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบึงสามัคคี ขอเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบลบึงสามัคคี และนายอินทนนท์แก้วทอง ครูกศน.ตำบลวังชะโอน ออกข้อสอบรายวิชาเลือก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร กิจกรรมด้านการศึกษาต่อเนื่อง ด้านที่หนึ่ง งานการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพ ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี ออกนิเทศศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มนวดแผนไทย ณ อาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่ห้า บ้านทุ่งซ่าน ตำบลบึงสามัคคี เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวเพลินพิศอินจันทร์ ครูกศน.ตำบลละหาร จัดกิจกรรมหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ การทำลอดช่องแก้ว ณ กศน.ตำบลละหาร เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้อีกทางหนึ่ง วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสุภตาใจเหินวิจิตรกุล ครูกศน.ตำบลเทพนิมิตร จัดกิจกรรมโครงการ หนึ่งคนหนึ่งอาชีพ การทำขนมต้ม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ ครับ ด้านที่สองจะเป็นด้านการศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชนนะครับ ครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบลบึงสามัคคี จัดโครงการการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยการทำเตาประหยัดพลังงาน จากวัสดุที่เหลือใช้แล้ว นำกลับมาใช้ได้อีก เพื่อให้ประชาชนตำบลบึงสามัคคี ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบลบึงสามัคคี และนายอินทนนท์แก้วทอง ครูกศน.ตำบลวังชะโอน จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท ศึกษาดูงานการเลี้ยงไส้เดือนเงินแสน ณ อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวเพลินพิศอินจันทร์ ครูกศน.ตำบลละหาร จัดโครงการเทคโนโลยีที่เหมาะสม การทำระบบน้ำหยดในการเกษตร ร่วมกับนักศึกษาและชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ อำเภอบึงสามัคคี ซึ่งในครั้งนี้ได้ทำระบบน้ำหยดในสวนมะนาววงบ่อของศูนย์เรียนรู้กศน.ตำบลละหาร และมีนายสมควรบรรผาครูอาสาสมัคร ได้ให้ความรู้การขยายพันธุ์พืชแบบปักชำ
นะครับ อย่าไปซอยยิกเกินตาเดียวมันเสียบไปมันก็มิดนะครับ เอาสักสี่ห้าตา ให้พอดีพอดีกับที่มันสวยงามนะครับ
ด้านที่สาม การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี ได้มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอบึงสามัคคี จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนักศึกษากศน.ร่วมเดินรณรงค์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ และแห่เทียนเข้าพรรษา ณ วัดทุ่งสนุนรัตนาราม ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวพรสุดาสุทธา ครูสอนผู้พิการ กศน.อำเภอบึงสามัคคี จัดโครงการกลุ่มผู้สนใจ การทำไข่เค็มดินลูกรัง ไข่เค็มจอมปลวก ไข่เค็มใบเตย ณ กศน.อำเภอบึงสามัคคี และด้านที่สี่ กิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวเพลินพิศอินจันทร์ ครูกศน.ตำบลละหาร ร่วมกับเทศบาลตำบลละหาร จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับเกียรติจากนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายสมพงษ์ผุยทา รองนายกเทศมนตรีตำบลละหาร กล่าววัตถุประสงค์ของโครงการ และเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลละหาร การปลูกมะนาววงบ่อ ปลูกผักต่างๆ และมีวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ เช่น การขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น การทำปุ๋ยเบญจคุณก้อน การทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์ การตอนมะละกอ การเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ การเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเป็นต้น ณ กศน.ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวเพลินพิศอินจันทร์ ครูกศน.ตำบลละหาร จัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำนักศึกษากศน.ตำบลละหาร ลงพื้นที่ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลละหาร หมู่ที่สิบ บ้านคลองเจริญสุขพัฒนา สวนมะนาวแป้นทูนเกล้าน้ำหอมไร้เม็ด ของป้าสมหมายเฉลียวศิริวงศ์ และหมู่ที่หนึ่ง บ้านดงเย็น สวนเพียงระดา ของนายพานุรักษ์ตันเจริญ อำเภอบึงสามัคคี โดยได้รับความรู้ในเรื่องการขยายพันธุ์มะม่วง โดยวิธีการติดตาตอนกิ่ง ได้นำนักศึกษาเยี่ยมชมสวนส้มเพียงระดา และให้นักศึกษาลงมือปฏิบัติจริง เรื่องในการทำติดตาตอนกิ่งมะม่วง และยังให้ความรู้ในเรื่องการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง การเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้ความสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสุภัตตาใจเหินวิจิตรกุล ครูกศน.ตำบลเทพนิมิตร จัดอบรมโครงการกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน สอนการทำเบญจคุณก้อน เบญจคุณน้ำ และฮอร์โมนจอมปลวก ณ กศน.ตำบลเทพนิมิตร วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายอินทนนท์แก้วทอง ครูกศน.ตำบลวังชะโอน จัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง การตัดยางรถยนต์ เพื่อนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ ณ กศน.ตำบลวังชะโอน เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมด้านการพัฒนาบุคลากร วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบลบึงสามัคคี และนายอินทนนท์แก้วทอง ครูกศน.ตำบลวังชะโอน ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การดำเนินงานศูนย์ดิจิทัลชุมชนประจำตำบล ณ ห้องผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี และครูกศน.ตำบล อำเภอบึงสามัคคี เข้าร่วมอบรมและเป็นวิทยากรครูขอ ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานดิจิตอลเซ็นเตอร์ของชุมชน ณ โรงแรมเบอร์เวอรี่ฮิลล์พาร์ค จังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมด้านเครือข่าย วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมบุคลากรและนักศึกษากศน.ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ วัดแสงสุริยาราม ตำบลวังชะโอน โดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานในพิธีเปิด โดยเต็นท์ของกศน.อำเภอบึงสามัคคี จัดให้มีการฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้น การทำปีกไก่เขย่า การทำตุ๊กตาพวงกุญแจ เพื่อที่จะสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ และยังแจกจุลสารการออกเสียงประชามติ สรุปย่อสาระสำคัญ ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ และประเด็นเพิ่มเติม วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี และครูอาสาสมัครกศน.ร่วมต้อนรับคณะประเมินตำรวจมวลชนสัมพันธ์ดีเด่น ณ ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านวัดใหม่ หมู่ที่สาม ตำบลบึงสามัคคี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี เข้าร่วมโครงการปล่อยสัตว์น้ำและปลูกต้นไม้ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ อ่างเก็บน้ำบ้านวัดใหม่ หมู่ที่สาม ตำบลบึงสามัคคี นะครับ และกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมด้านอัธยาศัยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผอ.รัศมีศรีพิบาล ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี และบุคลากร เข้าร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในพิธีเปิดห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ณ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี และยังได้เข้าเยี่ยมชมห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอุทัยธานี เพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูล และนำมาปรับใช้กับห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี จังหวัดกำแพงเพชร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี ผอ.รัศมีศรีพิบาล และบุคลากรทุกท่าน ขอขอบคุณที่รับชม ติดตามผลงานได้ที่ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอบึงสามัคคี ยูทูบ